ยกแล้วยกแล้ว ป๊าด ยกคอได้สูงอยู่ครับนี่ อู้ หนุ่มยันมา จากแรงครับตัวนี้
อืมเขาก็รู้นำได้ก็เลย สามสิบห้า
vio สามห้า โอ้ แห้งอยู่ด้วยเนาะครับ เขาท่าเขาท่า นี่แล้วเนาะเอาไว้ขุดไอ้พวกหลุมฟุตติ้งพวกนั้นเนาะครับเนาะ
มาเฮ็ด อาคารอย่างพุ่น
ครับ
เอาเส้นย่างมานี่
พักอยู่ไสครับนี่
ผมพูดแล้วครับสกลพูดแล้ว
โอ้ไปไปกลับทุกมื้อแล้วบ่ครับ
ครับตรงนี้
อืม
บ่ได้
กับบ่ไกลมาได้เนาะครับหกสิบหกสิบฮอดหกสิบโลอยู่บ่
มาบ่ฮอดหรอก
บ่ฮอดเนาะ
ห้าสิบกว่า
ครับประมาณนั้นเนาะ เอาทำการปลูกต้นไม้ โอ้เสียงนิ่มดีขนาดนะครับ
อืม
ได้การได้การ ท่านใกล้แล้วเหรอบ่ครับอยู่นี่
ยังหาเริ่มมา
อืม
ที่เจ้ากำลังเฮ็ดสร้างมาเลย
ครับ
แต้มมา
โอ้เร็วดีเร็วดีครับ ยันมา vio สามห้า มากับตู้แอร์ครับ รถมาจากทางเมืองสกลครับ นี่ก็ทำการ ขุดย้ายต้นไม้ครับมาปลูก ย้ายมาจากอาคาร สร้างใหม่ กดลงเลยปึ๊บ โอ้มีการขุดเจอหินพร้อมครับ แต่ผมว่านี่พอดีเหมาะเลยครับนี่ใช้งาน เป็นรถน้อย <coughs> ใช้งานพวกขุดหลุมฟุตติ้งพวก เฮ็ดงานใน อาคารก่อสร้างครับ ในโครงการก่อสร้าง พวกก่อสร้างบ้านต่อเติมจั่งซี้ครับ ใช้รถน้อยส่ำนี้โอ้พอดีคักเลย แล้วก็บ่ต้องยากรถไถพร้อมครับนี่มีใบดันพร้อม อ่ะตัวก็กระทัดรัดดีครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งการ ปลูกต้นไม้ของเพิ่นครับเพิ่นย้ายมา เอาเริ่มเอายกยกยก อ๋อ เอ่อสลักบุ้งกีนี่รู้สึกว่าจะเป็น อ่าใส่แบบอัตโนมัติครับอ่าเป็นไฮดรอลิก อ่ายกแล้วยกแล้ว อ่า ยกคอได้สูงอยู่ครับนี่ อู้ โอเคครับ รายการบัดนี้ ปลูกต้นไม้ เอาต้นไม้มาปลูก โอ้ยเหยียบน้ำ อ่ะเดี๋ยวค้ำไว้ก่อนครับ ค้ำไว้แล้วก็สิ เกลี่ยดินกบ ให้มันตรงเด้อพ่อใหญ่เด้อ <laughs> อยู่ไหมไม่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่ เอาได้การบัดนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งการ กบดิน อ่าขุดไปเสร็จเลย เออ เออ นี่ครับความคล่องแคล่วว่องไว คือเป็นอีกรุ่นครับที่ น่าใช้ อันนี้เพราะว่าบุงกีนี้เปลี่ยนง่ายครับเอาที่ใส่ในรูปแบบใดเขาก็ เปลี่ยนเอาเลยครับ สมมติว่ามีสามบุงกีนี่ก็ บ่ต้อง มาถอดมาเสียบสลักให้มันยากครับ
รู้ก็ มาได้
ถอดปุ๊บก็กดปั๊บก็ใส่โอ้ ง่ายครับครับ เห็นว่าออยันมาที่ออกมาใหม่นี่ มีบุงกีครับแถมให้ถึงสามขนาดเลย นี่ก็บ่มั่นใจรายละเอียดคือกันครับว่ามีขนาดใดแน่เนาะ ตัวนี้เป็นแท็กเล็กครับตัวนี้ บ่แม่นแท็กยางคือ คูโบต้า เอ๊ะหรือว่าคูโบต้าขนาดนี้ก็เป็นแท็กเล็ก อ่ะแม่นแล้วครับคูโบต้าขนาดนี้นี่เป็นแท็กเล็กคือกัน อุ้ยสักหักไหม เออ ได้การครับเอานาทีเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ใครมากับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำด้วยครับครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ